สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธหรือว่าเมอร์คิวรีถือเป็นเทพแห่งการสื่อสาร เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา และดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้อิทธิพลในแง่มุมของสติปัญญา การเอาตัวรอด เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง หรือมีการโคจรปกติ เจ้าชะตาจะมีการใช้สติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณค่ะ มีโอกาสของการเริ่มต้นการเดินทางและถือว่าเป็นดาวที่มีความยืดหยุ่นอย่างมาก เป็นดาวที่มีความสัมพันธ์กับจิตใจของมนุษย์เราค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือว่าโคจรวิปริต ก็จะส่งผลในแง่มุมของความรู้ความสามารถและการเอาตัวรอด การตัดสินใจในทิศทางต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาด มองเห็นสิ่งที่ผิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีพฤษภและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ จะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 27 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน ปี 2567 ดาวพระพุธจะเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ซึ่งก่อนหน้านี้ ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่าน จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ดาวก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอื้อผลประโยชน์ดีๆต่อชาวพฤษภเสมอไป บางคนก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับการเงินการทอง หรือมีเรื่องราวของความเสียหายทางการเงินเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ในแง่มุมลบนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้น มันก็จะไม่ได้มีมากเท่ากับโอกาสในแง่มุมบวกค่ะ อย่างที่ได้พูดไปนะคะว่า ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในเรือนกดุมภะชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนก็อาจจะมีโชคลาภหรือไม่เช่นนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รัก คนในครอบครัว หรือจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ได้ค่ะ ดังนั้นในระยะที่ดาวพระพุธได้ย้ายออกจากเรือนกดุมภะได้ย้ายออกจากความเป็นเกษตราธิบดีแล้วเข้ามาสู่เรือนสหัชชะซึ่งเป็นเรือนที่ดีเช่นเดียวกันสมัยก็มองว่าความสำเร็จความมั่นคงและแง่มุมดีๆก็ยังส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากนะคะในระยะนี้เรื่องราวต่างๆที่มันยังไม่แน่ไม่นอนมันก็จะเริ่มเข้าที่และลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น อิทธิพลของดาวพระพุธจะช่วยปรับและขยับทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่กับร่องกับรอยค่ะอะไรก็ตามที่มันไม่ลงตัวก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มลงตัวแม้ว่าบางเรื่องบางเหตุการณ์มันอาจจะเคยทิ้งรอยทิ้งบาดแผลเอาไว้แต่ตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็จะค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นจนเกิดเป็นความเคยชินหรือบางคนคุณก็จะรู้สึกว่ารับกับเหตุการณ์เหล่านั้นได้มากขึ้นค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาครั้งนี้นะคะอีกไม่นานก็จะมีดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์เข้ามาร่วมซึ่งดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเมื่อดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาส่งอิทธิพลดีๆต่อดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรและดาวคู่ธาตุน้ำก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสำเร็จในแง่มุมของโชคลาภการเงินการทองและมีความสำเร็จในแง่มุมของทรัพย์สินที่ทางบ้านรถที่ดินด้วยค่ะคุณจะมองเห็นลาภผลผลประโยชน์การเงินการทองกำไร คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบข้างมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างและโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการใช้ปากการสื่อสารหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญา รายละเอียดหรือการมีเงื่อนไขต่างๆล้วนแล้วแต่จะส่งผลสำเร็จให้กับตัวคุณค่ะในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธดาวแห่งปากดาวแห่งการสื่อสารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้นะคะสมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเร่งสร้างผลงานโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียรวมไปถึงงานทางไกลทางต่างประเทศต้องยิ่งเร่งผลิตและสร้างผลงานของตัวเองออกมาอาจจะสร้างความโดดเด่นและความมีชื่อเสียงให้กับคุณได้มากเลยทีเดียวและในระยะนี้ตัวคุณจะมีความคิดมีไอเดียมีปัญญามากขึ้นค่ะถึงแม้ว่าการมีแนวคิดหรือไอเดียต่างๆมันจะยังไม่ได้ช่วยให้คุณสำเร็จได้ในระยะนี้แต่อย่างน้อยมันก็พอจะมองเห็นลู่ทางทำให้คุณได้เห็นโอกาสรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกปิดกั้นยังมีสิ่งใหม่ๆให้เรียนรู้อยู่เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานะอายุเวลาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันที่ดาวพระพุธโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวกดุมภะนะคะ ย่อมเกื้อกูลผลประโยชน์ดีๆต่อชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ในด้านมืด ในมุมมืดของดวงดาวก็มีอิทธิพลส่งมายังตัวคุณเช่นกัน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจ่ายเงินไปกับคนรอบข้าง ใช้จ่ายเงินไปกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากขึ้น อาจจะมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเข้ามาหยิบยืม เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ มาเล่าเรื่องหนักอกหนักใจ เรื่องทุกข์ใจให้คุณฟัง จนกลายเป็นว่าหากคุณไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ก็เหมือนกับเป็นคนใจดำ ไม่เช่นนั้น ในจังหวะที่คุณหาเงินหาทองได้มาก ก็กลับกลายเป็นว่าจะมีคนอิจฉาริษยา หรือจะเป็นช่วงที่มีคนรอบข้างคนใกล้ชิด มุ่งที่จะเอาผลประโยชน์จากตัวคุณค่ะ ในจังหวะที่ดวงชะตาของเราเข้มแข็งก็ย่อมมีศัตรู หรือมีอริเข้ามากล้ำกลายเป็นธรรมดานะคะ คุณเองก็จะต้องมีสติและตั้งรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ดี ในระยะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้ ตัวคุณจะได้มีความข้องเกี่ยวกับคนมากขึ้น มีธุระที่ต้องจัดการหลายด้านหลายประการ มีโอกาสที่ตัวคุณได้เดินทางไกล ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ ต้องมีเกณฑ์จ่ายค่ารถนะคะ หรือค่าซ่อมแซมรถ ค่าแมนเทนแนนซ์รถค่าต่อประกันหรือบางคนเดินทางไปแล้วประสบอุบัติเหตุเจอการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีเรื่องของการซ่อมแซมในระยะนี้ด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสมัยไม่อยากจะให้คุณมองปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาหนักหรือเป็นปัญหาใหญ่จนคุณไม่สามารถทำอะไรได้อะไรที่ตัดได้ก็ให้ตัดอะไรที่จบได้ก็ให้รีบจบนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนมีเกณฑ์ได้ศึกษาเรียนต่อทางไกลทางต่างประเทศหรือบางคนได้ศึกษาต่อทางต่างจังหวัดบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะค้นคว้าวิจัยหาข้อมูลเพิ่มเติมมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณถูกส่งตัวไปดูงานที่ไกลไปอบรมไปสัมมนาจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้หลุดพ้นจากสภาวะของความเบื่อหน่ายค่ะได้หลุดพ้นออกจากสภาวะที่จำเจที่คุณเคยเจอมาซึ่งสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านที่เคยเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆกับสภาพแวดล้อมรอบตัวช่วงนี้การเดินทางก็จะช่วยทำให้คุณผ่อนคลายและสบายใจมากขึ้นเหมือนเป็นการเติมพลังเติมไฟให้กับตัวเองนะคะแล้วหลังจากการเดินทางคุณกลับมาริเริ่มงานหรือมาเริ่มทำอะไรบางอย่างก็จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อานิสงส์จากดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาในครั้งนี้สมัยมองว่ามีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับชัยชนะบางอย่างค่ะแต่ชัยชนะหรือความสำเร็จที่คุณได้รับมานั้นก็มีเกณฑ์ที่จะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างด้วยยกตัวอย่างเช่นหากคุณมีเรื่องราวของคดีความการสอบสวนหรือการแข่งขันอะไรก็ตาม คุณก็มีโอกาสที่จะชนะเรื่องราวเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการชนะคดีความ การสอบผ่าน หรือการเปรียบเทียบผลงานของคุณกับใครบางคน ผลงานของคุณโดดเด่นกว่า มันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะต้องแลกกับความเสียเวลา หรือความเหนื่อย ความหนัก ความทุ่มเทของตัวคุณ จนทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคน ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัว บางคนไม่ค่อยมีเวลาได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของคุณก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการทำงาน มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาตัวพัฒนาตน หรือมุ่งเน้นไปในเรื่องของการเรียนการศึกษานั่นเองค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับบทบาทหน้าที่ใหม่ๆ บางคนก็ได้เรียนรู้งาน มีโอกาสเปิดหูเปิดตา ได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนและให้การสนับสนุน support ซึ่งข่าวดีตรงนี้นะคะ จะมากหรือน้อย ย่อมแตกต่างกันไปตามลักษณะพื้นดวงของชาวพฤษภแต่ละคนแต่ทิศทางและแนวโน้มมันก็มาในเชิงบวกแล้วค่ะ โอกาสที่คุณจะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองนั้นมันมีค่อนข้างชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การลงมือและการกระทำของตัวคุณนะคะ และอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทราบเอาไว้ว่า ในช่วงนี้ปัญหาและอุปสรรคก็ยังมีเข้ามารบกวนตัวคุณอยู่ ไม่ได้หมายความว่าดาวที่โคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วนั้น ปัญหาจะไม่มีอุปสรรคจะไม่เข้ามากล้ำกรายไม่ใช่นะคะ เพราะที่เราพิจารณาหลักๆในคลิปวิดีโอนี้ก็จะพิจารณาดาวประมาณ 2-3 ดวงเท่านั้นนะคะ ยังมีดาวอื่นๆอีกมากมายในจักรราศีที่ยังส่งอิทธิพลต่อตัวคุณ แต่อย่างไรนะคะ สมัยก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีกำลังใจในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆ จะมีความสำเร็จและราบรื่น มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพุธเข้ามาเป็นแรงผลักดัน เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ